I am noob มาเล่นใหม่ มาสิเอาเปล่าโอ้ยเฮ้ยไปรู้สึกว่ามันรหัสเรามันไกลจังเลยอะทำไงดีอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่เรานึกขึ้นได้เรามีร้านซีไมช็อปร้านบริการขายไก่ตันสุดคุ้มไม่ว่าจะเป็นไก่ตัน6หมัดไก่ตันผลเสือและไก่ตันดาบคู่โอเด้งเนี่ยก็มีหมดเลยนะและที่สำคัญนะครับทุกคนยังมีบริการขาย gift card นะครับผมจำหน่ายในราคาถูกอีกด้วยและยังมีไอเทมประจำเดือนมากมายนะครับทุกคนถ้าทุกคนเนี่ยซื้อ gift card ไปแล้วนะฮะบอกเลยนะครับทุกคนว่าร้านดีๆอย่างนี้ไม่ซื้อไม่ได้แนวอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับทุกคนร้านซีไมช็อปอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยล่ะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนและในวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยนะครับผมก็จะมานะครับผมแจกโค้ดนะครับทุกคนทั้งหมดใน Bloxfruits นั่นเองนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีโค้ดอะไรบ้างนะครับแต่ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าทุกคนเนี่ยใส่ตามผมทั้งหมดเนี่ยทุกคนนะทุกคนจะได้นะครับผมคูณ2เนี่ยไปถึง5ชั่วโมง8นาทีกันเลยนะครับทุกคนแต่ผมเนี่ยขอพูดไว้เลยนะครับถ้าผมเนี่ยมีโค้ดที่ตกหล่นไปหรือว่า มีโค้ดที่แบบว่า ผมเนี่ยพลาดไปทุกคนก็ลองคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้นะครับผมอาจจะได้โค้ดเพิ่มก็ได้นะครับผมว่ายังไงก็ต้องมีตกหล่นสัก 2-3 โค้ดแหละนะครับใครที่รู้ก็คอมเมนต์ไว้เลยโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มใส่โค้ดกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคทุกคนก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบคอนน้อยคนนี้ด้วยนะครับใครที่กดเนี่ยขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มใส่โค้ดกันเลยดีกว่านะครับมาที่รูปนกตรงนี้เนี่ยรูปที่มันเหมือนทวิตเตอร์นะครับทุกคนมาแล้วทุกคนเนี่ยก็เอาโค้ดที่ผมให้ไว้ใต้คลิปทั้งหมดเนี่ยนะครับใส่ไปเลยนะครับผมโอเคนะเนี่ยโค้ดที่ผมเอาไว้ให้แบบสำเร็จรูปเนี่ยทุกคนใส่ไปเลยนะครับทุกคนใส่ไปอย่างนี้เลยเนี่ยปึ๊บปึ๊บใส่ไปเลยไม่ต้องสนใจว่าโค้ดอะไรเป็นโค้ดอะไรนะคือใส่ไปเลยครับ นี่ใส่ไปเลยนะครับโค้ดประมาณ18โค้ดนะที่ผมนับมาน่าจะประมาณ18โค้ดนะครับเนี่ยใส่ไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ดูดิตอนนี้2ชั่วโมงแล้วทุกคนตีไป2ชั่วโมงนะครับนี่ใส่นี้เข้าไปอีกปั๊บเป็น2ชั่วโมง19นาที นี่ใส่นี้ไปอีกนะครับถ้ามันเว้นช่องว่างงี้ให้ทุกคนลบนะครับ1ทีปุ๊บให้มันให้แบบว่าเส้นกระพริบมันชิดงี้นะแล้วกดนี่ นะครับนี่ได้รับ2บาทเอามาทำแปะอะไรล่ะ ต่อเลยต่อเลย ต่อเลยนี่ได้รับ1บาทนะครับ <laughs> ไอ้โค้ด1บาทกับ2บาทนี่แม่งปั่นประสาทจริงๆนะครับ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับรีเหรอค่าพลัง อ๋อเดี๋ยวนี้ค่าพลังมันรีช่างมาเถอะช่างมาเถอะเราไม่พูดดีกว่าจะพูดอะไรไม่รู้ลืมนะครับโอเคแล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆนี่3ชั่วโมงทุกคนดูดิ3ชั่วโมงแล้วนะครับ จึบตอนนี้3ชั่วโมงแล้วนะคือแบบโคตรเอานะครับนี่ไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆป้าบ ป้าบนี่4ชั่วโมงแล้วทุกคนนะครับ4ชั่วโมงแล้วปึ๊บ ยังไงยังไงปึ๊บ เอ้ยโอ้โหใส่ปึ๊บเอ้ยเร็วๆดิเอ้ยอย่าบั๊กโค้ดบั๊กโอเคนะครับทุกคนโค้ดสุดท้ายโค้ดสุดท้ายใส่ปึ๊บเรียบร้อยผมทุกคน5ชั่วโมง8นาที30วินะครับแต่ผมแนะนำนะเวลาใส่ทุกคนค่อยๆใส่ทีละโค้ดนะครับเพราะว่าถ้าใส่หมดเลยเนี่ยบางทีแบบว่าเราไปทำแบบ quest นู้น quest หรือว่าไปทำดาบ saber อะไรเงี้ยมันจะเสียดายนะเวลานะก็เก็บแบบว่าค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะไม่ต้องใส่ทีเดียวหมดนะเสียดายเสียดายนะครับ ทุกคนเชื่อผมนะแล้วชีวิตจะเจริญ <laughs> หยอกหยอกนะโอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยใครที่กดนะขอบคุณมากเลยทุกคนแล้วก็อย่าลืมใช้บริการร้านซิมาช็อปกันเยอะๆนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม